สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาจารย์เจนโหราร้านชะตาฟ้าลิขิต ชีวิตลิขิตด้วยบุญกุศลและดวงดาวนั่นเองสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ประจำเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงชะตาของคุณนั้นจะมีทิศทางเป็นไปอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของหน้าที่การงาน การเงินและเรื่องราวของความรัก สามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ และในเดือนนี้จะเห็นได้ว่าหลังวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวสุภเคราะห์ดวงใหญ่เป็นดาวแห่งบุญญาฤทธิ์และก็เป็นดาวแห่งคุณงามและความดี ดาวแห่งผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ นักปราชญ์ราชบัณฑิตนะคะ นักทรงศิลป์หรือว่าผู้ทรงศิลป์หรือตัวแทนของโรงเรียนสถานศึกษานายแพทย์ โคจรนะคะ ยกย้ายเข้าสู่ราศีกุม ฉะนั้นจึงเกิดบริบทในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวชีวิตดวงชะตาของคุณนั่นเองนะคะ สามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe นะคะ หรือว่ากดไลค์หรือว่ากดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดข่าวสาร และก็เป็นกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม สำหรับในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงชะตาของคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่วุ่นวายติดขัดอุปสรรคหรือปัญหาในทั้งด้านการงานและก็การเงิน แต่เป็นช่วงบททดสอบที่โคจรมาแต่อย่างไรแล้วก็จะสามารถผ่านไปได้นะคะ ชาวราศีกันย์เป็นราศีแห่งปลายธาตุดิน จึงเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคง เป็นคนที่เฉลียวฉลาด รอบรู้และมีไหวพริบ มีความรอบรู้ในหลายๆด้านและมีคารมคมคาย เจ้าหลักเจ้าการและมีเหตุผลที่ดีด้วย เรามาดูในเรื่องของหน้าที่การงานกันบ้าง สำหรับดาวประจำตัวของคุณนั้นก็คือดาวพุธและเป็นดาวเจ้าเรือนของการงานด้วย โคจรเข้าสู่ราศีกุมตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง ยี่สิบห้า มีนาคมในเรือนของอริ อริก็คืออุปสรรคปัญหานั่นเอง จึงส่งผลให้คุณมีมุมในเรื่องของการแก้ปัญหาในบางสิ่งบางอย่างบางประการในเรื่องของการที่จะเรียนรู้ใหม่ๆกับสิ่งใหม่ ซึ่งอาจจะเกิดความทุกข์ที่ต้องตัดสินใจในเรื่องของการแก้ปัญหาหรือการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นจงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการคิดที่จะทำอะไรในช่วงจังหวะนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการขยับขยาย หรือการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จะนำพามาซึ่งความสำเร็จ เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างเห็นได้ชัดก็ถือว่าเป็นโอกาสและจังหวะที่ดีของดวงชะตาสำหรับชาวราศีกันย์ เป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของการที่จะเปลี่ยนแปลงและเป็นจังหวะที่นำมาซึ่งความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงที่จะนำมาซึ่งความเจริญและความก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอกสารนิติกรรมสัญญาหรือว่าในเรื่องของบทบาทหน้าที่การงาน ฉะนั้นเมื่อดาวโคจรส่งผลในมุมนี้มีเกณฑ์ที่จะต้อง เปลี่ยนแปลงและนำไปสู่ในเรื่องของการเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างหรือรอบๆด้าน ก็อาจจะส่งผลให้มีปัญหาบ้าง เพราะเนื่องจากเป็นดาวพุธด้วยเมื่อเป็นอริกับดวงชะตาจึงทำให้การคิดการอ่านหรือว่าการที่จะทำอะไรในจังหวะช่วงนี้มันรู้สึกว่าส่งผลให้มีความวุ่นวายใจมีเรื่องไม่สบายใจนั่นเอง แต่ดาวพุธจะโคจรอยู่ในมุมที่ดีในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมไปแล้ว ฉะนั้นจึงเป็นเกณฑ์ที่การงานก็มีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อ การค้าขายหรือว่าการเจรจาหรือการที่จะคิด ขยับขยายหรือกู้เพื่อการลงทุนหรือเริ่มทำอะไรใหม่ๆ รวมไปถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานการลาออกหรือการโยกย้าย ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จส่วนคนที่ตกงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานทำและก็ทำให้จะมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีที่ถูกและที่ควรและเริ่มต้นได้อย่าได้กังวลในช่วงห้วงเวลาดังกล่าวก็จะบังเกิดความสำเร็จอันเกิดขึ้น แต่สำหรับคนที่ทำธุรกิจอาจจะส่งผลให้มีปัญหาในเรื่องของช่วง ปลายเดือนไปแล้ว คือช่วง ยี่สิบเก้า มีนาคม อาจจะมีเกณฑ์วุ่นวาย ในเรื่องของหุ้นส่วนหรือพันธมิตรที่เข้ามาจะนำปัญหามาให้ระวังจะมีเกณฑ์ที่ไม่ลงล็อกลงตัวกันมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันก็ให้ระวังในจุดนี้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูทิศทางด้านการเงินการทองกันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั้นก็คือดาวพระศุกร์โคจรอยู่ในมุมอริของดวงชะตา แปลว่าการเงินของคุณนั้นยังมีปัญหายังมีเรื่องที่อาจจะต้องใช้จ่ายมีปัญหาเรื่องที่จะต้องสะดุดและติดขัดไม่ราบรื่น เพราะมีเกณฑ์เรื่องของรายจ่ายมากขึ้น ฉะนั้นจะต้องบริหารการเงินให้รอบคอบให้รัดกุม ประหยัดให้มากในช่วงนี้ และ จะเห็นได้ว่า ดาวการเงินเป็นอรินั้นอาจจะส่งผลในเรื่องของคุณใช้จ่ายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช้อปปิ้งการออนไลน์การซื้อเสื้อผ้าของตกแต่งของใช้ที่มากกว่าเป็นปกติหรือมีเกณฑ์ในเรื่องของการซื้อเสื้อผ้าหน้าผมการตกแต่ง หรือการที่จะทำอะไรในเรื่องของการใช้จ่ายการเงินการทองและ มีเกณฑ์ที่จะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถมีเกณฑ์ที่อาจจะบ้านมีปัญหานะคะจะเป็นในช่วงประมาณ ยี่สิบเก้า มีนาเนี่ยเพราะว่าพันธุจะโคจรเป็นอริแก่ดวงชะตาจึงส่งผลมีเกณฑ์ซ่อมบ้านหรือว่าซ่อมรถเพราะเป็นช่วงที่เอ่อพันธุไปเป็นอริแก่ดวงชะตาและ มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องใช้เงินใช้ทองซึ่งการเงินการทองก็ยังอยู่ในมุมที่ต้องใช้จ่ายนั่นเองและ พอหลังประมาณวันที่ สิบเก้า มีนาคมไปแล้ว ดาวการเงินโคจรอยู่ในมุมที่เป็นพินทุบาท แต่มีตำแหน่งเป็นมหาอุด ฉะนั้นจึงมีเกณฑ์ในเรื่องของได้มากจ่ายมาก หรือมีความทุกข์จากการได้เงินนะคะ เพราะว่ารายจ่ายจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ลองคิดให้ดีว่าจะมีรายจ่ายอะไร เช่นถ้าเป็นรายจ่ายในเพื่อการลงทุนหรือรายจ่ายในเรื่องของการซื้อทรัพย์สินมันไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องปกติหรือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเป็นรายจ่ายที่เสียไปโดยใช่เหตุ เช่น เสียไปโดยเปล่าประโยชน์หรือไม่เหตุในเรื่องของการที่สูญเสียในเรื่องของการเงินที่อธิบายไม่ได้ ก็อาจจะต้องระมัดระวังและบริหารเรื่องของการเงินให้ดี ให้รอบคอบและรัดกุมตรวจสอบ ระมัดระวังและตั้งสติ อย่าประมาท อย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เงินหมุน เงินหมุนเข้าหมุนออก แต่ก็มีเงินให้ได้ใช้ให้ได้จ่าย รวมแล้วก็มีสภาพคล่องทางการเงินไปในทิศทางที่ดี สำหรับเรื่องราวของความรักและคู่ครองคนรักของคุณนั้นจะเห็นได้ว่า ดาวศุกร์นะคะ ตอนนี้โคจรมาเป็นพินทุบาทเป็นจุดเสียของดวงชะตา ก็มีเรื่องวุ่นวายใจที่อาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับคนรักหรือว่าคู่ครอง ประกอบกับดาว เอ่อ คู่ครองคนรักคุณจะโคจรเข้ามุมของอริในช่วงของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม จึงเป็นจังหวะที่ว่าคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ และมีดาวพระราหูร่วมกับดาวพระอังคาร ก็ต้องระมัดระวังเป็นอังคารราหูคู่ท่านทักมักแย่งรัก เสพสู่คู่ของเขา ฉะนั้นเรื่องของความรักต้องระวังถ้าตามหึงหวง หรือตรวจสอบจับผิดจะมีแต่ปัญหาต้องรู้จักในเรื่องของการปล่อยวาง และการให้อภัยนิ่งเฉยจะเป็นผลดีต่อดวงชะตา ในเรื่องราวของความรักอาจไม่นำพาสำหรับคนรักใหม่ๆโสดแล้วมีรักใหม่หรือไปมีความสัมพันธ์กับใครแบบ ซับซ้อนหรือมีวาระซ่อนเร้น หรือรักสามเศร้าเราสามคนน่ากลัวมีปัญหา ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของความรักควรจะวางเอาไว้เสียบ้าง เพราะอาจจะส่งผลให้มีปัญหาในบางมุมบางประการนั่นเอง สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังว่าคู่ของคุณนั้นอาจจะหนึ่งมีเกณฑ์การป่วยเจ็บเป็นไข้ไม่สบายหรือมีความเครียดวิตกกังวลในเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคนรักหรือความรักคู่ครองของคุณด้วย เพราะเป็นมุมที่ส่งผลให้มีปัญหาในเรื่องของดังกล่าวเลยก็ว่าได้ สำหรับในเดือนนี้ควรที่จะหาโอกาสไปสักการะ พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏที่อยู่ทั่วประเทศหรือ ประดิษฐานณวัดเจ้าอาม หรือไปตามวัดที่มีพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏเพื่อที่จะได้เป็นมหามงคลเสริมดวงชะตาราศีในเรื่องของทิศทางด้านการเงินการทอง